หนูอยากนอนนะ
ยังก่อน
หนูอยากนอนมัน
หนูอยากนอน <laughs> หนูถ่าเด็กอะไรหนูเลยอยากนอนตี
ค่ะพ่อพ่อ
อาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตี
อาจารย์แป๊บนึงนะคะ
เออ
ค่ะพ่อพ่อแม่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 เอาไหม ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะอีหลาอาจสีเสียงไหลแน่จ้าอีหลาน้องหัวกระตือน
เอาความจริงเลยเป็นประเดี๋ยว
เอาความจริงค่ะอีผัวนั่นขึ้นไหลหนูก็เลยนอน
หนูก็เลยหัวตะตื่นหนูก็เลยไหลเลยมั้นี่
ค่ะเสียง ไหลลงบัง
เออ
เออบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเข้าใจอยู่
เออปกติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่รู้
เออเพราะว่าย้ายแข็งไหลก็หนูอีกตัวบางหนึ่งหัน
เออ
ไหลจังได้ยาย
อุ้ยเกือบไหลตายพูดเลย
เอานะครับมวนต่อครับน้องอาไอสกุณาพรครับ
อ้าวห่วงพี่ที่คูเวตค่ะ อ้าวไม่มีแฟนส่งเสียงหน่อยเร็ว
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทย ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัย คนรอนี่เนาะเป็นห่วงใย แต่ทำไมเงียบหายไปกับรอย ส่งไปนั้นไปนั่นที่แม่นมาแต่ปีก่อนบัดไปเห็นที่ย้อนที่ย้อนขึ้นบ้านอยากไทยหรือว่าอาชื่อไฟแห่งสงครามทำให้จบชีวิตจังมิดเลยบ่ทายเอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมาห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอยจะใครไปยาก
ถ่ายรูปเชิญหลังเวทีนะครับ
ที่ต่อตังต่อตังเป็นอย่างน้อยจึงมาแปรบัดมาแปรแท้แท้ แท้แท้พันแย่แม่น้ำไปโต๊ะข้างอยู่ว่างทางไหนละอายไปเป็นชาเลย แห่งสงครามนอกเขาแล้ว
อ่ะแม่แม่คนใดที่ท้ายรูปกับหลานไทยขึ้นมาเลยเด้อค่ะเด้อ
หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมาห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรอายพี่เอ๋ ไม่กลับมาเลยลงเอยไม่ไปเลยยาก ที่ต่อตังต่อตังเป็นอย่างน้อยจึงมาแปรบันมาแปลกแค่แท้ แค่แค่คนแย่แม่นางไปตกทางอยู่วางทางได้ระอายไปเป็นชาเลย แห่งสงครามนอกเขาแล้ว ขอบคุณมาลัยบ้านฮักบอสน้อยอาอายด้วยนะคะ